ตอนนี้กติกาเกณฑ์ตามกฎหมายที่กกตออกประกาศสถานไปทั้งเมืองครับ
<laughs> คือ
สถานไปทั้งเมืองครับเพราะมันเป็นกติกาที่ลึกลับซับซ้อนและการเลือกสวรอบนี้ตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ตามกฎหมายลูกที่ออกไว้นั้น
ครับ
มันซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ตอนนี้ที่มีการบ่นกันมากคือนักการเมืองนักวิชาการประชาชนทั่วไปนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
ว่ากติกาของกกตที่ออกมานั้นโอ้ยุบยิบมากอ่ะมาดูที่อะไรบ้างหนึ่งห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครเนี่ยนำสถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องมาแนะนำตัวไอ้นี้เหมาะสม
อืม อันนี้ อันนี้หนึ่งนะห้ามเลย
ครับ อ่า
สอง นับตั้งแต่วันที่มีการออกพรกให้มีการเลือกสวมีผลบังคับใช้
ครับ
ฮะการแนะนำตัวตลอดไปจนถึงวันที่กกตประกาศผลการเลือกตั้ง
นั่นไงกว้างไหม
ห้ามฝ่าฝืนข้อห้ามที่กำหนดไว้โดยเด็ดขาดครับ
เออเห็นยัง
โอ้ ยุ่งละ
ครับ
ห้ามผู้ประกอบอาชีพวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์รวมถึงพี่วีที่เป็นสื่อมวลชน
เอาเนี่ยลำบากแล้วเนี่ย
หรือสื่อโฆษณาใช้ความสามารถเพื่อเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัวครับแปลความง่ายๆ
เออ
แนะนำตัวอะไรห้ามใช้แม้กระทั่งโซเชียลมีเดีย ห้ามใช้แม้กระทั่งสื่อ
<laughs> นี่ไงก็บอกแล้วคนจะรู้จักไหมเนี่ย
อ่า ต่อมาห้ามแจกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว
ใน
ที่ติดประกาศในที่สาธารณะ
เอาในที่สาธารณะเนี่ยมันควรเหมาะสมสำหรับการแนะนำตัวไม่ใช่เหรอ
แปะได้หลังจากนั้นห้ามคุณแจกครับ
โอ้โห
อ่า
แนะนำตัวโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ไอ้นี้ดุลพินิจตีความกันโอ้เป็นพลาดหมด
ห้าม ห้ามใช้คำรุนแรงในการแนะนำตัว
ห้ามแนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์หรือสื่อโฆษณาซึ่งเผยแพร่ผ่านบริการแพลตฟอร์มดิจิตอลนี่ไงโซเชียลมีเดียต่าง
เห็นไหมล่ะ อ่า
จงใจไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบนี้
ต่อมาห้ามผู้สมัครยินยอม
ให้ผู้สมัครอื่น
สมัครนะยินยอมให้ผู้สมัครอื่นหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เออ
เข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่ากรณีใดๆ
เขาบอกข้อแปดเนี่ยข้อแปดเนี่ยกว้างมากนะตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆนักการเมืองต่างๆเนี่ยกระดิกไม่ได้เลยซึ่งทั้งแปดข้อนี้นำไปสู่ก็บอกว่าเอ้าไม่ระบอบประชาธิปไตยมันต้องแนะนำตัวไม่ใช่เหรอถ้าแบบนี้มันลำบากนะกติกาเมื่อกี้ที่ห้ามแนะนำตัว
ว่าง อ่า ครับ
หลายๆข้อซึ่งซึ่งหลักๆคือห้ามแนะนำตัวให้คนอื่นรู้จักอะ
อ่า
เข้าสัญญาณหัวสวเพื่อพวกพ้องไหมคือให้รู้จักเฉพาะหัวไงคือไม่อยากประชาชนทั่วไปรับรู้
เออ เขาว่า
ครับ
เลือกตั้งสวรอบนี้ประกาศออกมาเป็นกลุ่มใครเป็นผู้เชี่ยวชาญในยี่สิบกลุ่ม
ครับ
รู้กันอยู่แล้วว่าไฟฝีมือดีไม่ฝีมือดีแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นเช่นไรแต่หลังจากนั้นห้ามเอ่ยปากหาเสียง
มาดูเป็นข้อๆว่าสัญญาณหัวคืออะไรบ้างอันแรกกติกากกตว่าด้วยการแนะนำตัวสวเนี่ยถูกมองว่าคือการคือกฎที่ปิดกั้น
อืม เออ
ประชาสัมพันธ์ของว่าที่ผู้สมัครสวนัยยะสะท้อนอะไรฮะต้องการปิดกั้นใครก็บอกว่านัยยะสะท้อนปิดกั้นกลุ่ม สีส้มฮะ
เอาแล้วสีอื่นๆก็เหมือนกันถูกง่ายเหมือนกัน
แต่คือสีส้มคนเน้นต้องประชาสัมพันธ์ไงเน้นกระแสไงเน้นกระแสไง
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหม อ่าต่อมา
แต่ผลลัพธ์คือสกัดผู้จะลงสมัครสวในทุกกลุ่มสีขั้วการเมืองฮะ
อืม
เป้าหมายต้องการสกัดนี้แต่กติกาแบบนี้สกัดทุกกลุ่มครับสกัดทุกคนฮะ
ครับ ใช่ครับ สกัดทุกคนครับ
ครับ
ตอนนี้มีรายงานการถอดบทเรียนเลือกสวปีหกสองมาแล้ว
เออ
มันพบว่ามีการเผยแพร่ที่ไม่กว้างขวางส่งผลต่อการเลือกสวเข้ามาในแต่ละส่วนแล้วสุดท้ายกลายเป็นคนของใคร
ตอนปีหกสองก็บอกมาได้สรุปบทเรียนมาว่าเมสอที่สมยอมและหัวทางการเมืองกันเองเพราะฉะนั้นได้บทเรียนแล้วมาครั้งนี้ไม่ได้แก้โจทย์ตรงนี้แน่นอนครับเมื่อถูกตั้งคำถามว่ามีการปิดกั้นการแนะนำตัวจะเป็นการหัวหรือไม่เนี่ย
อ่า
นักข่าวย่อมต้องมาถามคนนี้ต้องถามเนี่ยเลขากรรมการกกต คุณ
เลขาธิการกกต.
กกตคุณแสวงบุญมีมีคำตอบกติกากกตครั้งนี้ส่งสัญญาณหัวหรือไม่ครับ
กฎหมายก็ได้ออกแบบให้ป้องกันในเขาออกแบบเพื่อเพื่อการฮั้วอยู่แล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าคนจะไม่คิดฮั้วนะครับไอ้ตอนนี้คือจากไปนี้ไปคือมาตรการ เราพูดกันถึงคนสมัครเป็น เป็นแสนเนี่ยมันเหมือนเยอะ พิจารณาจริงๆเนี่ยมันมีกลุ่มสาขาอาชีพยี่สิบสาขาอาชีพเก้าร้อยยี่สิบแปดอำเภอถ้าคนสมัคร สี่แสน คนเนี่ย ในกลุ่มนั้นก็ในระดับอำเภอแค่เลือกเลือกแค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะเลย คนก็สามารถศึกษา ผู้สมัครก็สามารถศึกษาประวัติของของคนที่เขาจะเลือกเนี่ยในกลุ่มนั้นแค่ยี่สิบคนนี่ประเมินว่าถ้าสี่แสน สี่แสนคนนะครับ
คือไม่ได้คือไม่ได้ปิดกั้นการแนะนำตัวเพราะคุณไม่ต้องไปรู้คนอื่นเยอะ
เออ เออ
ในระดับอำเภอคุณรู้แค่ยี่สิบคนก็พอซึ่งในยี่สิบคนนั้นเขารู้จักกันอยู่แล้ว
มันรู้กันอยู่แล้วถ้ามองในแง่มิติของตัวแทน
ครับ
ระดับตำบลระดับอำเภอในยี่สิบสาขาอาชีพ รู้ครับว่าไผคือไผ
ระเบียบกกตที่ออกมาเนี่ยคุณปริศวัชรศิลป์นะคุณไอติมนะ
บอกว่ายังไงนะ
โฆษกพรรคก้าวไกล
อืม
ระเบียบกกตที่ออกมากลับทำให้กระบวนการทั้งหมดปิดกั้นเป็นการปิดกั้นนะ
ครับ
เช่นผู้สมัครแนะนำตัวได้ตามแค่เอกสารของกกตซึ่งโอ้พี่โอเห็นเอกสารแนะนำตัวกกตนะของแนะนำผู้สมัคร
อ่า
เหมือนแบบฟอร์มสมัครงานเลย
อ่า
ซึ่งมีพื้นที่แค่ห้าบรรทัด ในการพูดถึงประวัติประสบการณ์ผู้สมัครห้ามโพสต์เอกสารแนะนำตัวของตนเองทางออนไลน์
อืม
ประชาชนมีข้อจำกัดในการให้ข้อมูล
อืม
หรือแสดงความเห็นเกี่ยวความเหมาะสมของผู้สมัครแต่ละคนคือตัวเองเนี่ยผู้สมัครสวเนี่ย
อืม
โอกาสน้อยในการแนะนำตัวแล้วให้คนอื่นสมมติว่าผมสมัครเนี่ยพี่โอจะมาแนะนำตัวผมก็ลำบาก
ใช่
ผิดทั้งนั้น
อาจารย์พนัส ทัศนียนนท์
ครับ
อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อดีตสสด้วยนะ
นี่ ใช่ไหม
ตอนนี้เดินหน้าจะฟ้องกกต
<laughs> นี่มีคอมเมนต์มาด้วย
อาจารย์พนัสว่ายังไง
ระเบียบที่กกตทำเนี่ย จำกัดสิทธิ์นี่นักนักนิตินิตินักกฎหมายต้องเริ่มอย่างนี้ก่อน
อ่า
จำกัดสิทธิ์ในการแนะนำตัวผู้สมัครมากเกินไป โดยเฉพาะการแนะนำตัวผ่านสื่อหรือโซเชียลมีเดีย
อ่า
รวมถึงโทษของผู้สมัครที่กระทำการผิดระเบียบก็มีสิทธิ์ติดคุกได้ด้วยนะ
อ่า
มองว่าแม้กระทำผิดเล็กๆแต่โทษถึงใหญ่หลวงนี่โอ้โหนี่ใหญ่เลยนะตอนนี้คนสมัครสวต้องบอกมีสามประเภท
นี่ ประเภทแรก
ประเภทแรกเนี่ยคนต้องการเป็นสว
อืม
อยากเป็นอยากเห็นเนี่ยเพื่อไปผลักดันประเทศต่างๆอันที่สองสมัครเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ไอ้กรณีคือเทสลงไปเนี่ยไม่ได้ซี
ไม่ใช่คนเหล่านั้นสมัครไปเอามือ ไปทำราคาครับเออ
ซึ่งมันเกี่ยวโยงกับไอ้กลุ่มที่สาม
คือ
ไม่เป็นสวแน่นอนแต่ขอลงเพื่อไปโหวต
เออ
นะเขาบอกตอนนี้ระดับอำเภอพี่โอ
อืม
ระดับอำเภอเลยระดับแรกเลยนะเลือกตั้งขั้นแรกเนี่ย ห้าพัน
มือละห้าพัน
มือพันห้าพันนี้
มือหนึ่งนะมือหนึ่งนะ
ห้าพันมีอะไรบ้างครับห้าพันเนี่ยค่าสมัครเท่าไหร่
สองพันห้า
สองพันห้าอีกสองพันห้าเนี่ย เรียบร้อย
อีกสองพันห้า
อีกสองพันห้าได้กำไรไง
โอ้โห
ลงทุนเท่าไหร่
ก็
ลงทุนสองพันห้า
ผมว่าได้กำไร มันจะมีคอยดูมันจะมีผู้สมัครบางคน ไม่เลือกตัวเองครับเพราะเขาให้เลือกสองครั้งสองคนเพราะฉะนั้นห้าพันมันกลายเป็นหนึ่งหมื่น
เหรอ ขึ้นมาได้เลยเหรอ
อืม
โอ้โหนี่คือคือระดับอำเภอเขาบอกว่าตอนนี้คนที่อยากเป็นสวเนี่ย ถ้าอยากเป็นสวและต้องซื้อนะต้องซื้อเสียงแล้วต้องจ่ายเนี่ยเขาคิดกัน
อ่า อ่า
ต้องเตรียมเงินนะ
พี่วี
คนเท่าไหร่พี่โอทราบป่ะ
เออมันมีบางคน รู้ว่าเครือข่ายตัวเองรู้ว่าตัวเองมี อยู่ในสาขาวิชาชีพอะไรและรู้ว่าในตำบลในอำเภอตัวเองอ่ะฝ่าด่านได้หรือไม่ไปรอที่จังหวัด
ครับ
บางคนนะโทษทีนะ หอบกระเป๋าเข้าคอกครับ
<laughs>
หอบกระเป๋าเข้าคอกกระเป๋ามันมีน้ำหนัก ยี่สิบสามสิบ กิโลครับ
นั่นแหละคือตัวเลขที่แต่คนเตรียมตัว คือเตรียมเงินเป็น ยี่สิบสามสิบ ล้านเลยเหรอเพื่อเป็นสวเนี่ย
โอ้ มันเป็นกิโล
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้เราอาจจะต้องอยู่กับสวชุดเก่าไปอีกยาวนานนะเนื่องจากว่าเป็นการล้มกระดานการเลือกตั้งไม่สำเร็จเพราะมีอะไรมะมีเรื่องเก่าๆมีเหตุผลในการล้มกระดานสวเยอะแยะหมดเช่นเพราะกติกาหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ รวมกลุ่มพูดคุยหารือหาเสียงกันผ่านทาง
เออ
เฟซบุ๊ก ไลน์
สัมมนา
สัมมนา
มีโอกาสผิดนะ
ถูกล็อกไว้แล้วมีวิดีโอด้วยนะ
อ่ะซึ่งจะเป็นตัวแปรในการคุมในฟ้องและล้มกระดานการเลือกตั้งสวนะ
ตอนนี้อบรมกันเออกระเลิก
ระวังนะฮะ
แม้แต่ตอนนี้ตัวก้าวหน้าเองก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งสวเออหนึ่งผู้สมัครสวเห็นไหมล่ะต่อมา
เออ มี มีข่าวว่าพรรคการเมืองได้กำหนดบุคคลที่ลงสมัครสวและอาจมีการสมยอมกันระหว่างพรรคการเมืองหรือกลุ่มต่างๆซึ่งทำให้การเลือกตั้งสวเป็นไปโดยไม่สุจริต
นี่ไงพี่บี ที่บอกว่าเมื่อกี้
พอไม่สุจริตปั๊บเนี่ยล้มกระดานได้
ที่บอกว่าเมื่อกี้ set up กันระดับอำเภอแหละอำเภอละห้าร้อยคนห้าร้อยคนห้าร้อยคนนั่นแหละ
ที่พี่โอพูดถึงเมื่อกี้ครับหนึ่งครอบครัวหนึ่งผู้สมัครสวโดยอ้างเพื่อลดการผูกขาดของพรรคการเมืองและการสมยอมของพรรคการเมืองและกลุ่มต่างๆเข้าข่ายถูกตีความได้ครับ
นี่ มีการจัดตั้งผู้สมัครสว ไอเนี้ยเพราะปกติต้องให้คะแนนตัวเองแต่รอบนี้ผมบอกว่าอาจมือนั้นอาจไม่ลงคะแนนให้ตัวเองและช่องโหว่เหล่านี้นำไปสู่
เพราะ ครับ
การเลือกตั้ง อันเป็นโมฆะ
ซึ่งพอล้มกระดานปั๊บสวชุดปัจจุบันสองร้อยห้าสิบสวที่มาจากยุคคสช.ก็ต้องรักษาการต่อไปเหรอโอ้นี่นะเกมสวนี้มีลึกลับมากนะเริ่มต้นจากกติกาที่แบบละเอียดมาก
อืม ครับ
การแนะนำตัวลำบากและมีปัจจัยตัวแปรระหว่างทางที่อาจจะนำไปสู่การล้มกระดานสวได้ครับ